เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเราเห็นชัดเจนฮะการปลดออกของ ทีมข่าวของสำนักข่าว CNN คงเป็นคำตอบนะสื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาต้องมีการปลดออกพนักงานเป็นจำนวนมากสาเหตุหลักๆเพราะสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับทางสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและกลุ่ม อี ยู พยายามที่จะแบะท่า จับมือนะครับเจรจากับทางฝั่งของรัสเซีย เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์สื่อ CNN สื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาปลดพนักงานออกหลายตำแหน่ง ผู้จัดรายการสดช่อง เอช แอล เอ็น ตกงานทั้งหมดเส้นนะพิษมรสุม สภาวะเศรษฐกิจ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ซี อี โอ ของสถานีโทรทัศน์ CNN ของสหรัฐคริสริกนะครับดำเนินการปลดพนักงานออกไป จำนวนหลายร้อยตำแหน่งรวมถึงนักข่าวชื่อดังและผู้จัดรายการรวมถึงบรรณาธิการทั่วไปคริสชิลซิสลานะครับและเลิกจัดรายการสดช่อง เอช แอล เอ็น ที่อยู่ภายใต้ CNN หลังพิษมรสุมเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาเล่นงานจนต้องปลดคนลดค่าใช้จ่าย นะครับในขณะที่อึ้งมัสนะครับ พร้อมฝังชิปนูลาลิงค์นะครับในสมองของตัวเองหากทดลองแล้วประสบความสำเร็จนะครับเปิดตัวรถบรรทุกไฟฟ้าเทสลา รุ่นไฮเทคหลังจากล่าช้ามาสามปี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า ลีออน มัสนะครับประกาศฝังไมโครชิป นูลาลิงนะครับเข้าสมองของตัวเองหากผลการทดลองพบว่าใช้กับมนุษย์ได้แล้ว พร้อมเปิดตัว รถบรรทุกไฟฟ้าเทสลายุคอวกาศชาร์จครั้งเดียววิ่งได้แปดร้อยสี่กิโลเมตรหลังล่าช้ามาสามปี Business Insider นะครับรายงานว่าลีออน มัสนะครับ บอกว่าเขาอาสาเป็นผู้ทดลองฝังไมโครชิปนะครับ ในตัวเองหากพบความสำเร็จในการทดลองจนสามารถใช้กับคนทั่วไปได้แล้วในเวลานี้คุณอาจจะมีอุปกรณ์นูราลิงฝังอยู่ในตัวคุณอย่างไม่รู้ตัว ผมหมายความว่าทางทฤษฎีมัสได้กล่าวถึงนูราลิงนะครับที่เขาพูดและมีวิดีโอ คลิปเกี่ยวกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของบริษัทนูราลิง ในการพัฒนาไมโครชิปสำหรับ ฝังในสมองมนุษย์นะครับ Daily Mail นะครับสื่อของอังกฤษรายงานว่าสองวันที่มัสขึ้นพูดในงานนูราลิง นะครับได้เปิดเผยถึงความโหดร้ายและการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของบริษัทมัสที่ทำให้ ลิงทดลองโดยการเจาะกะโหลกฝังไมโครชิปซึ่งทำให้สัตว์นะครับทดลองทรมานและเสียชีวิตนะครับ พี ซี อาร์ เอ็ม ประกอบไปด้วยแพทย์จำนวนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนยืนยันว่านูราลิงทำการทดลองอย่างโหดร้าย ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับ วิทยาเขตเดวิสโดยบริษัททำข้อตกลงจ่าย หนึ่งจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐกับมหาวิทยาลัยในการทดลองห้องแลบและอื่นๆนะครับคำร้องซึ่งมีการฟ้องร้องนะครับ ของลีออนมัสต่อต่อศาลสหรัฐอเมริการะบุว่ามีลิงทดลองจำนวน สิบเอ็ด ตัวตายในห้องทดลองของบริษัทนูนาลิงเมื่อ สิบห้า มีนาคม สองพันสิบเก้า หลังจากลิงทั้งหมด ได้ถูกฝังอุปกรณ์ในเส้นประสาทสมองเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันสิบแปด และเกิดอาการอักเสบเรื้อรังไม่นานหลังจากนั้น สาธิตนะครับความก้าวหน้านะฮะโดยมัดได้โชว์ภาพลิงที่รับการฝังไมโครชิปของบริษัทสามารถใช้กระแสจิตสั่งการให้พิมพ์ จากคีย์บอร์ด บนจอมอนิเตอร์ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมากนะครับ The Verge นะครับรายงานเพิ่มเติมว่าภายในงานมัสเปิดเผยว่าบริษัทได้ยื่นเอกสารส่วนใหญ่ที่จำเป็นแก่การทดลองทางคลินิกวิทยาในขั้นทดลองกับมนุษย์ต่อการ องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะการทดลองนี้ก็สามารถเริ่มต้นตั้งแต่ปีหน้าจากนั้นก็เลื่อนมา ครั้งที่ก่อนหน้านี้โดยอ้างว่าหากไมโครชิปนี้นะครับประสบความสำเร็จจะช่วยให้คนที่ตาบอด ตั้งแต่กำเนิดสามารถมองเห็นได้เป็นครั้งแรกนะครับ Business Insider ยังบอกอีกว่าการเปิดเผยของรถบรรทุกเทรลเลอร์ไฟฟ้าไฮเทคเป็นครั้งแรกหลังจากล่าช้ากว่ากำหนดเป็นเวลาถึง สาม ปี นะครับในขณะที่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ฮะบอกว่าก็พร้อมจะส่งอาวุธ ซ่อมระบบไฟฟ้าให้กับยูเครนซัดปูตินใช้ฤดูหนาวชิงความได้เปรียบ องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ให้คำมั่นจะส่งมอบอาวุธนะครับช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมรวมถึง ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและพลังงานที่พังเสียหายจากการ ยิงถล่มของรัสเซียขณะเดียวกันก็ประณามรัฐบาล หมีขาวว่าจงใจใช้ฤดูหนาวเป็นอาวุธช่วงชิงความได้เปรียบในช่วงของสงครามในขณะที่ชาวเน็ตก็มีการแห่วิจารณ์ หญิงจีนฮะสู้งานหนัก สิบสอง ปีนะครับเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถให้กับน้องชายแต่งเมียบอกเป็นความสุขของตัวเองนั้นจะรอได้ นะครับกลายเป็นข่าวไวรัลนะครับที่ชาวเน็ตวิจารณ์กันไปต่างๆนานาเมื่อหญิงชาวจีนคนหนึ่งออกมาเปิดเผยว่าเธอตั้งใจจะประหยัดอดออมมาเป็นเวลา สิบสอง ปี เพื่อเก็บเงินเอาไว้ให้กับน้องชายนะครับได้หาเจ้าสาวแต่งงาน นะครับเคสล่าสุดข่าวก็คือหญิงวัย สามสิบสาม ปีบนทนฮาอานฮุยนะครับทางตะวันออกของจีน เธอได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเธอลงทุนเปิดร้านขายแพนเค้กที่ทำรายได้เดือนประมาณ หนึ่งแสน หยวนหรือประมาณ ห้าแสน บาทแต่แทนเธอจะเอากำไรไปเก็บไว้ใช้ส่วนตัวแต่เธอกลับใช้เวลา สิบสอง ปีสะสมเงินทองนำเงินมาซื้อบ้านขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตรกับรถยนต์อีกหนึ่งคันให้กับน้องชายแค่นั้นยังไม่พอ เธอยังจะยกเลิกกิจการร้านแพนเค้กให้น้องชายดูแลต่อด้วยฮะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียว ในขณะที่สนองควีน รุ่นตกค้างฮะปรากฏว่าเซาซีเหยียดผิวสาวอังกฤษนะครับแอฟริกาในวังหลวงนะครับเบกกิงแฮมยอมรับไม่ได้ นะครับ ซึ่งสื่อก็ รายงานฮะเป็นสื่อของตะวันตกเรื่องการเหยียดเชื้อชาติอย่างร้ายแรงนะครับพรั่งพรูจากเพียวปากของนางสนองพระโอษฐ์นะครับ รุ่นตกค้างยุคควีนอลิซาเบธที่ สองงานเลี้ยงรับรองพระราชวังเบกกิงแฮมซึ่งมุ่งส่งเสริมความตื่นตัวต่อปัญหาการใช้ความรุนแรง นะครับแก่สตรีและเด็กสนองพระโอษฐ์รุ่นเดอะวัย แปดสิบสาม ปีรายนี้เลดี้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการถวายการรับใช้ควีนเนิ่นนานกว่า หกสิบ ปีและยังคงปฏิบัติงานต่อเนื่องในสมัยสมเด็จพระราชินี คาเมรานะครับเธอได้สร้างความมัวหมองแก่ควีนคาเมล่าสื่อใหญ่ใน แอล บี ซี ของอังกฤษชี้ประเด็นไว้อย่างนั้น ทั้งนี้พระราชกรณียกิจในครั้งนี้มีแขกรับเชิญมาประมาณ สามร้อย ราย และพระราชวังเบกกิงแฮมเมื่อนะครับวันอังคารที่ สาม พฤศจิกาขอไปฮะวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ฮะซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของสื่อตะวันตกต่อราชวงศ์อังกฤษ ในขณะที่สหรัฐอเมริกามีการเปิดตัว บี ยี่สิบเอ็ด Raider นะครับเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด stealth รุ่นใหม่รับมือจีน กระทรวงกลาโหมนะครับของสหรัฐอเมริกาเปิดตัวเครื่องบินทิ้งระเบิด หลบหลีกเรดาร์ stealth นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด หลังซุ่มเงียบพัฒนาอยู่นานหลายปีโดยเป็นหนึ่งในความพยายามของสหรัฐอเมริกาที่จะตอบสนองวิกฤตความมั่นคงที่อาจจะเกิดขึ้นจากข้อพิพาทกับจีนซึ่งจะเกิดขึ้นในอนาคตในขณะที่เอ็ดเวิร์ด สโนเดนนะครับมือแฉโครงการสอดแนมของสหรัฐอเมริกาได้รับหนังสือเดินทางจากรัสเซียเป็นที่เรียบร้อย เอ็ดเวิร์ด สโนเดน พนักงาน นะครับอดีตพนักงานสัญญาจ้าง ผู้ออกมาเปิดโปงเกี่ยวกับข้อมูลโครงการสอดแนมของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ S ขออภัยฮะ เอ็น เอส เอ กล่าวสาบานตนเป็นพลเมืองของรัสเซีย ได้รับหนังสือเดินทางจากรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานของสำนักข่าว ที เอ เอส เอส นะครับอนาโคลี คูเชเรนาทนายความของสโนเดนยืนยันนะครับว่าถูกต้องเขาได้รับหนังสือเดินทางและกล่าวสาบานตนเป็นที่เรียบร้อย โฆษกทำเนียบขาวได้ให้สัมภาษณ์นะฮะว่าข้อมูลเกี่ยวกับสโนเดนยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนทางอาญาและขอให้ผู้สื่อข่าว ไปสอบถามจากกระทรวงยุติธรรมเอาเองซึ่งทางกระทรวงก็ปฏิเสธ ที่จะให้ความเห็นเช่นกันสโนเดนวัยสามสิบเก้าปีหลบหนีออกจากสหรัฐอเมริกา ได้รับอนุญาตให้ลี้ภัยในรัสเซียหลังปล่อยเอกสารลับรั่วไหลนะครับเมื่อปี สองพันสิบสาม เปิดเผยถึงการปฏิบัติการสอดแนมอย่างกว้างขวางทั้งภายในและต่างประเทศที่ดำเนินการโดย เอ็น เอส เอ โดยสหรัฐอเมริกาใช้ความพยายามนานหลายปี ที่จะติดตามตัวสโนเดนกลับมาดำเนินคดีในข้อหาจารกรรม วลาดิเมียร์ปูตินได้ประกาศมอบความเป็นพลเมืองให้กับ ทางสโนเดนเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาในขณะที่อินโดนีเซียก็เตรียมออกกฎหมาย แบนนะครับ เช็คนอกสมรสนะมีโทษจำคุกสูงสุดหนึ่งปี อินโดนีเซียเตรียมจะออกกฎหมายใหม่ที่กำหนดโทษจำคุกสูงสุดหนึ่งปี สำหรับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงานโดยคาดว่าร่างกฎหมายดังกล่าวจะผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาภายในเดือนนี้ ร่างกฎหมายใหม่ที่ห้ามมิให้มีการดูหมิ่นประธานาธิบดี นะครับหรือสถาบันของรัฐรวมถึงการแสดงความคิดเห็นต่อต้านค่านิยมของชาติและยังห้ามการอยู่ก่อนแต่งด้วย นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของอินโดนีเซียบอกกับรอยเตอร์ว่า กฎหมายอาญาใหม่ซึ่งใช้เวลาในการร่างและแก้ไขนานหลายสิบปีคาดว่าจะผ่านสภานะครับในช่วงเดือนธันวาคม ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับเราคงเห็นนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะรัสเซียให้การสนับสนุนผู้ลี้ภัยฮะซึ่งปรากฏว่าเป็นคนสหรัฐอเมริกาที่มีการเปิดเผยมาแฉ ข้อมูลของสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวกรองนะครับซึ่งกระทบต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาติดตามตัวรัสเซียรับตัวเป็นพลเมืองของรัสเซียเฉยเลย นะครับในขณะที่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่เคร่งในเรื่องของศาสนา คราวนี้จะมีการเอาผิดเอาไว้ง่ายเหมือนกับประเทศไทยคือมาตราหนึ่งหนึ่งสองและการห้ามมีเซ็กนอกสมรสนะครับใครมาพูดใช้คำพูดวาจาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายประธานาธิบดีนะครับก็จะมีการออกกฎหมายเอาผิดกับบุคคลเหล่านั้นในทันทีนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือสภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่ย่ำแย่เลยทีเดียว เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเราเห็นชัดเจนฮะการปลดออกของ ทีมข่าวของสำนักข่าว CNN คงเป็นคำตอบนะสื่อยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาต้องมีการปลดออกพนักงานเป็นจำนวนมากสาเหตุหลักๆเพราะสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง อัตราเงินเฟ้อนะครับที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี นะครับของสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าจนถึงขณะนี้สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะพยุงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจได้นะครับราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นราคาค่าไฟฟ้าพุ่งสูงขึ้นแก๊สพุ่งสูงขึ้นน้ำมันแพงขึ้น นะครับประกอบกับอัตราเงินเฟ้อก็พุ่งสูงขึ้น เฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็รออยู่นะฮะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาสามระลอกแล้วนะฮะล่าสุดก็มีการเตรียมพร้อมบอกว่าถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็จำเป็นจะต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีระลอกที่สี่ออกมานะครับซึ่งการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาเนี่ยส่งผลทำให้พยายามจะลดอัตราดอกเบี้ยต้นเหตุหลักๆนะครับมาจากสหรัฐอเมริกาพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองคำค้ำประกัน นะครับมีการออกแบงก์นะฮะออกเงินออกมาพิมพ์ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับพอพิมพ์ออกมาเรื่อยๆสิ่งที่ตามมานะครับก็ใช้วิธีการออกพันธบัตรนะฮะบอกว่าใครมาซื้อพันธบัตรเนี่ยราคาจะดีจะได้ค่าตอบแทนสูงเนี่ยก็ให้ต่างชาติก็แห่มาซื้อ แต่ปรากฏว่าสหรัฐก็พิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆสิ่งที่ตามมาคืออะไร ก็เกิดอัตราเงินเฟ้อพอเกิดอัตราเงินเฟ้อก็ทำให้ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจก็นี่ฮะเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธถูกตอบโต้มาด้วยสงครามพลังงานนะครับทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำลงนะฮะซึ่งสงครามอาวุธเนี่ยก็คือทำสงครามในยูเครนตอนนี้พอยูเครนจะแพ้นะฮะประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจึงแบะท่าที่จะให้มีการเจรจานะครับรัสเซียนะฮะก็ตอนนี้ยังนิ่งหลังจากที่ทางปูตินนะฮะสั่งรุกเต็มที่ในยูเครนนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะแล้วก็เอ็มมานูเอลมาครองของประเทศฝรั่งเศสนะครับก็พยายามจะขอทำการเจรจากับรัสเซียเพราะสถานการณ์ในฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้ ต่ำลงฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ